ผลการจับสลากประกบคู่ฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกประจำฤดูกาล สองพันยี่สิบ สองพันยี่สิบเอ็ด ในรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายออกมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ปรากฏว่าหงแดงลิเวอร์พูลเจองานหินครับ เมื่อต้องเจอกับทีมแกร่งจากบันเดสลีกาอย่างแอร์แบร์เรซิก เช่นเดียวกับเชลซีที่ต้องเจอกับแอตเลติโกมาดริดนะครับ ส่วนคู่อื่นจะมีใครเจอใครบ้างไปชมกันเลยครับ รับเงินพิเศษ หนึ่งร้อย บาท และฟรีโยกสล็อต แปดสิบ ครั้ง รายละเอียดอยู่ที่ First Comment เข้าไปร่วมสนุกกันได้เลยนะครับ สวัสดีคอบอลทุกท่านนะครับ คลิปนี้พามาชมผลการจับสลากประกบคู่ของยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายนะครับ พร้อมกับมาดูกันว่าใครจะเป็นเต็งแชมป์ในรายการนี้สำหรับฤดูกาล สองพันยี่สิบ สองพันยี่สิบเอ็ด แหละครับ โดยการจับสลากเมื่อวานนี้นะครับ ณ สำนักงานใหญ่ของยูฟ่าที่เมืองนียงประเทศสวิตเซอร์แลนด์ปรากฏว่ามีบิ๊กแมตช์น่าติดตามหลายคู่เลยทีเดียวนะครับ โดยบิ๊กแมตช์คู่แรกคือ แอร์แบร์เรซิก ยอดทีมจากบันเดสลีกาเยอรมันครับ จะเจอกับทีมแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษฤดูกาลล่าสุดอย่างหงแดงลิเวอร์พูลนะครับ คู่ถัดมาครับ โบรุสเซียมึนเช่นกลัดบักนะครับ ยอดทีมจากบันเดสลีกาจะเจอกับเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ยักษ์ใหญ่จากพรีเมียร์ลีกอังกฤษแหละครับ คู่ถัดมาครับอินซีฟ้าขาวลาซิโอจากกาโชซิลาเตลี่มีคิวต้องเจอกับโค้ชทีมจากบันเดสลีกาอย่างเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกนะครับบิ๊กแมตช์อีกคู่คือตราหมีแอตเลติโกมาดริดทีมแกร่งจากลาลิกาสเปนครับจะเจอกับสิงห์บลูส์เชลซีทีมฟอร์มแรงจากศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ คู่ถัดมาครับ เอฟ ซี ปอร์โตยักษ์ใหญ่จากลีกโปรตุเกสมีคิวจะเจอกับเจ้ามาลายูเวนตุสโค้ชทีมจากเกาโชซิลาอิตาลีนะครับบิ๊กแมตช์อีกหนึ่งคู่คือไอ้ต่างดาวบาร์เซโลนาครับยักษ์ใหญ่จากลาลิกาสเปนจะเจอกับเปแอสเชโค้ชทีมจากลีกเอิงฝรั่งเศสนะครับคู่ถัดมาครับเซบีย่าจากลาลิกาสเปนจะเจอกับเสือเหลืองโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ทีมดาวรุ่งจากศึกบันเดสลีกาเยอรมันนะครับและคู่สุดท้ายครับอาตาลันตามามืดสองฤดูกาลซ้อนจากกาโชซิลาเตลี่จะเจอกับราชันชุดขาวเรอัลมาดริดโค้ชทีมจากศึกลาลิกาสเปนแหละครับสำหรับโปรแกรมการแข่งขันเลกแรกในรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายนะครับจะฟาดแข่งกันในวันที่ สิบหกถึงสิบเจ็ด แล้วก็ ยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ปีหน้านะครับส่วนในเลกที่สองนั้นจะเตะกันในวันที่ เก้าถึงสิบ แล้วก็ สิบหกถึงสิบเจ็ด มีนาคมปีหน้าแหละครับ และหลังจากที่มีการจับสลากประกบคู่ในรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายครับวิลเลียมฮิลบริษัทรับพนันถูกกฎหมายของอังกฤษยังยกให้เสือใต้บาเยิร์นมิวนิกเป็นเต็งหนึ่งที่จะคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกในฤดูกาลนี้นะครับหลังเจ้าของแชมป์เก่ารายการนี้เมื่อฤดูกาลก่อนถูกจับไปเจอกับลาซิโอนะครับโดยมีอัตราต่อรองอยู่ที่แทง สี่ จ่าย สิบเอ็ด ไม่รวมทุนแหละครับขณะที่เต็งสองเป็นแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับทีมของเป๊ปกวาร์ดิโอลาจากศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษที่มีคิวเจอกับกลัดบักนั้นมีอัตราต่อรองอยู่ที่แทงสองจ่ายเจ็ดไม่รวมทุนแหละครับส่วนเต็งสามครับยังอยู่ที่พรีเมียร์ลีกนะครับคือหงแดงลิเวอร์พูลแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษฤดูกาลล่าสุดที่เจอกับแอร์แบร์เรซิกตามมาเป็นเต็งสามนะครับอัตราต่อรองอยู่ที่แทงสองจ่ายสิบเอ็ดไม่รวมทุนครับส่วนเต็งสี่เป็นยักษ์ใหญ่จากลีกเอิงฝรั่งเศสนะครับอย่างปารีสแซงต์แชร์กแมงเต็งห้าเป็นเจ้ามาลายูเวนตุสจากเกาโชซิเลอาอิตาลีนะครับส่วนเรอัลมาดริดจากลาลิกาสเปนนั้นอยู่เต็งหกนะครับ และก็ตามมาด้วยเต็งเจ็ดอย่างสิงห์บลูเชลซีจากพรีเมียร์ลีกอังกฤษของกุนซือแฟรงค์แลมพาร์ดเต็งแปดไม่น่าเชื่อนะครับเป็นยอดทีมจากถิ่นคัมนูอย่างไอ้ต่างดาวบาร์เซโลนาแล้วก็ตามมาด้วยเต็งเก้าทีมในลีกเดียวกันอย่างแอตเลติโกมาดริดนะครับเต็งสิบเป็นเสือเหลืองโบรุเซียดอร์ทมุนด์จากบุนเดสลีกาเต็งสิบเอ็ดเป็นอาตาลันตาจากอิตาลีนะครับไม่น่าเชื่อว่าพวกเขาจะอยู่เหนือเต็งสิบสองอย่างแอร์แบร์เรซิกแล้วก็เต็งสิบสามเป็นเซบีย่าจากลาลิก้านะครับเต็งสิบสี่เป็นบรูเซียมุนเช่นกลัดบักเต็งสิบห้าเป็นลาซิโอครับส่วนเต็งสิบหกนั้นเป็น เอฟ ซี ปอร์โตจากโปรตุเกสอัตราต่อรองอยู่ที่แทงหนึ่งจ่ายหนึ่งร้อยห้าสิบไม่รวมทุนนะครับ แล้วคอบอลทุกท่านล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกในฤดูกาลนี้จะเป็นทีมไหนเห็นต่างอย่างไรสามารถร่วมพูดคุยกันได้ที่ใต้คอมเมนต์นี้เลยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าบน channel คนคอบอลเช่นเดิมหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยครับ